สวัสดีครับช่องยิ้มได้ได้นะครับวันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับเหลือเก็บงาน อีกนิดหน่อยครับผม นี่ครับบรรยากาศการติดตั้งวันนี้อากาศครึ้มๆ อากาศครึ้มๆ นี่ครับ นึกว่าฝนจะตกไม่ตกครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกชั้นที่สองขึ้นไปอีก ชั้นที่สามนะครับ
ไม่ให้หมาดิ มาที่ไปคนกินก็ได้นะ
นี่ครับบรรยากาศภายในบ้าน บ้านสวนครับ อีกหลายวันครับ กลับไปทำใหม่อีกชุดหนึ่ง นี่ครับ สีแดงๆนี่เราก็เป็นคนทำนะครับนะ สะพานข้ามมาข้ามเกาะ ตอนนี้อากาศครึ้มๆเย็นสบายครับ ฝนไม่ตกครับ โอ้ต้นอันนี้มาใหม่เนี่ย เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย ต้นคริสต์มาสนะ หรือต้นสน นี่ครับสะพาน ผ่านสีแดงสวยงาม ข้ามไปเกาะ น้ำใสดีนะครับตอนนี้ ครับ อันนี้ทำมาประมาณเดือนกว่าๆครับ เดี๋ยวไปถอดไฟก่อนครับ บริเวณบ้านกว้างครับ กว้างใหญ่มากเลย ต้นสนมาปลูก ต้นสนนอก สวยงามมากครับ ทิวแถวดี แล้วก็มีต้นไม้ป่าอีก เรียกว่าจะต้นเรียกว่าต้นอะไรอันนั้นต้นพยอม ต้นใหญ่ๆนั้นต้นพยอม ต้นสน ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร นี่นะครับบรรยากาศ นี่ครับ น่าจะเป็นเขาจะสร้างเป็นโบสถ์คริสต์
เขา คนนี้เขาว่าเขาไม่กินของหวาน
เขาไม่เอาก็จะเอาไปให้เขาทำไม
ฮะ
ถ้าไม่กินจะเอาไปให้เขาทำไม
เจ้านี้ว่าไม่กินเจ้าโน้นเขาจะกินไหม
แล้วแต่
จ้า เลขไม่บอกเลย
แม่พี่ซื้อหนึ่งสี่ศูนย์กับสองสี่ศูนย์
อาดามอยู่คนละยอดจะไม่ต้องพูด
บอกสี่สี่ศูนย์
อาดามันคนละโยชน์แล้วน้อง เลขมันออกเบิ้ลจะมาหนึ่งสี่หนึ่งอะไรนี่
แล้วก็สี่ห้าศูนย์ อุ้ยหวยอะไรวะ
วันที่สิบหกอยู่หน้าเอ็งกลัวอะไร
หนูซื้อสี่ทุกตัวเลยอะ
มีเท่าไหร่เบิกมาเลยเงินน่ะซื้อเลย
หนึ่งสี่ศูนย์
แล้วพี่ไม่ได้เอารางวัลที่หนึ่งพี่เอารางวัลที่หนึ่งเจ้าแต่พี่ถึงรางวัลที่สองพี่จะจะโกรธพี่นะ
นางว่าออกอะไรมันเนาะ อืมอืม
แต่พี่ก็บอกว่าเจ้าเอาไปก่อนเลยรางวัลที่หนึ่งมันเจ้าไม่เอาเอง
อืม
แต่ค่ารางวัลที่สองไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวซื้อน้ำพักพวกเลยนะ
อืม
ว่ายังปองสิถืออีสนะเนาะนี่
เลี้ยงเอ็มร้อยเนาะแพ้เนาะ
ทีมงานครับ ทีมงาน
เอามาแน่ครับไปตรวจลอตเตอรี่เขาถือรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดไหน
ได้ผ้าเจ้าอ่ะ ผ้ามา
ทีมงานครับ
เขาถือรางวัลที่สองเฮ็ดไหน บ่ถือสร้างตอนมาออกซีซีมันบ่ได้เสียวจังเม็ด
แกถึงไม่ได้เอาลงมาเลย
บ่โมโมโมโหเลยเพราะว่ามันบ่เสียวมันบ่ได้ขึ้นเลย
เออออกสี่ศูนย์เสียดายอีกได้ออกสี่สี่ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เสียวเลย
หนึ่งหนึ่ง
ซื้อหนึ่งหนึ่งไหมมันไม่เป็นไรแล้วมันออกสี่สี่
หนึ่งสี่ศูนย์
ถ้ามันออกสองสองอย่างนี้
หนึ่งสี่ศูนย์
คนละสองแต้ม
ออกเบิ้ลไม่ไหนเนาะ
ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็สองสี่ศูนย์
อย่าท้อถอย
ก็เลขรถ
อย่าน้อยใจเกิดมาทำไมไม่รวย
ข้างหน้า สามตัวหน้า
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลอำนวย
ไม่น้อยสามตัวหน้ามีอะไรมั่ง
โลกหมุนบุญช่วย
ศูนย์หกสาม
ตายไปไหนดีก็ได้
กับอะไรวะเนี่ย ข้างหน้า
แล้วก็ ห้าสองสองเลย
สองห้าสอง
เฮ้ยห้าสองห้าเนาะ ซื้อข้างหลังไปออกข้างหน้าปะ ดูเอ้ยบทมันจะไม่ได้ ทำยังไงมันก็ไม่ได้ถ้าบทมันจะได้นั่งอยู่เฉยๆมันก็ได้
ตัวไหนก็ถูกนะถ้าดวงจะมา
อืมถ้าบทมัน ซื้อเดาเมียงมา
เหรอ
ให้ตายเอาเอาเลขรถเลขเลขเลขกระท่อม
สัญญาณ สัญญาณมันไม่ดีเหรออ๋อถูกไหม
สัญญาณ
ถูกกินเป็นแถวเลยเหมือนกันใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
มาได้อย่ามาพูดอย่างนี้สิซื้อแล้วอย่ามาพูด
แทงนี่บอกนี่แทงนี่
โอ้ยคันหัว
นักพดาจะโมโหทำไมเขาก็ไม่ถูกกันทั้งนั้น
สามสอง ใกล้เคียง
ก็มีแต่คนเสื้อสีน้ำเงินแหละคนเดียวนี่แหละ
แล้ว วันนี้เป็นไงบ้างครับเสี่ย ได้ฟังไหม
ปีใหม่ยังไม่ถูกเรื่องของตัว
เออแตงมัน
ไปถูกรางวัลที่สองมันด้วยเนาะ
สี่ห้า
ออกอะไร
ก็สี่สี่ศูนย์ ว่า
ศูนย์สี่สี่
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 ศูนย์สี่สี่ ก็รู้แทงสี่ห้าศูนย์ก็ถูกเลข
ถูกได้ไงมึงไม่ได้เบิ้ล
ก็หนูแทงศูนย์สี่ห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์นึกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เอ็งเอ็งไปบวชชีล้างบาป
ถูกสามตัวเลย
ไม่ใช่แล้วตอนแรกเสี่ยคำนวณให้ผม
ก่อนที่จะถูกหวย
ออกสี่สี่นี่เสียดายมากว่าถ้าออกสี่ศูนย์เสียดายไหม
เพราะเอ็งไม่ไม่ นอนหน่อยเนาะ
พี่ยังซื้อหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์
ไปบวชชีล้างบาปก่อนถ้าอยากถูกเลข
สี่ศูนย์เหมือนกัน
ไม่มีดวงแล้วล่ะ
เราพักผ่อนนะหน่วยเนาะ
สี่ห้าชั่วโมงเลิกเล่น
เวลาก็ซื้อคือเขา
ซื้อเยอะด้วยเนาะ
ซื้อไปพักกันซื้อราคา
มามาซื้อแล้วมาซื้อแล้วกันกัน
มันมัน มัน แบบนั้นมันมันใช้ปูนกาวอย่างเดียวเลยเหรอ
คนสุดท้ายเลยนำเลยเนาะ
แล้ววันนี้ได้ปูพื้นไหมไอ้ได้ไอ้พื้นได้ปูไหมไอ้ห้องน้ำ
ซีอีกมันเทอีกแล้ว
ที่ลงก่อนนะหน่วย
เดี๋ยวจะไปนำอยู่แล้ว
แมน มาเอาขี้ออก
ลูก
โอ้
เลย
ส่งลูก
ยเดี๋ยวยายชูให้
ควรออก
แล้ว
ค่อยลงก่อนเจ้า
ก็ดันมาขัดที่ไหนเลย
นะ ว่ามันไม่โดน
อืม
แล้ว
ไม่
ใส่ เกียร์อะไรนกขี้ใส่ของทำ
เดี๋ยวไปดูนะ ไหนมา
ส่งไปเด็ก จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวนักว่ามันส่งทำได้ของเอง
ไปค่ะ ไปได้บ่
มันมันเอาไงมันก็ต้องมันก็ต้องถ้ามันนั่นก็ต้องไปซื้อแต่ผมอยากให้เสียแบบคำนวณอ่ะบางทีคำนวณให้ผมนั่นหน่อยเพราะว่า
ใครตกอ่ะอย่าร่องรอยตกเลยดังปุ๊บเหมือน
แล้วผมมีแค่นั้นน่ะ มันมันมีจำกัดจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้พูด
สามศอกหมด
อยาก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 ให้มันแบบ
เรียกอะ ดูสิ
นี่เหรอไม่เอาขัดขี้ออกแอลผ้าเมื่อกี้รูปขี้ดินออก
ศูนย์สี่สี่
ตรงนั้นน่ะ
ให้พี่นี้
ผ้าหนูให้เจ้า
มันมัน
มันค่ะ
มาทำทีหลังมัน
อ้าว
โค
หนูหลงละ
ไม่ใช่ ไม่อยู่กับร่องกับรอยเลยเนี่ย
อืม
งานนั้นคืองานเกิดขึ้น
มาเกียงไว้แล้วเหรอ
ไม่ถูกหวยแล้วลืมเลยเหรอเจ้า จะไปเสียใจทำไม
เข้าใจว่ามัน
เดี๋ยวค่าเลี้ยงเอ็มร้อยแล้วมันที่สอง ไม่ต้องรอ
เดียวอย่างนี้คำนวณให้มัน
โอ้ย
โอ้ยเลี้ยงเอ็มร้อย โกรธข้านะข้าเลี้ยงเอ็มร้อยขวดเดียว
หมดจักบาทละมึงงวนเนี่ย
แต่มันมีหาไม่ทันเลย
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ซื้อเยอะได้เยอะนะดวนดวนซื้อเยอะได้เยอะใช่เปล่า
ไหนจักบาทหน่วย
ยัง
ไหนจักบาท
บัวซื้อหนึ่งหนึ่ง ออกสี่สี่
<laughs> อ๋อหนึ่งหนึ่งก็ถือต้องว่าตัวฉีดตัดหน้าตัดหลังเอาตัดไปใส่
โอ้ยไม่ให้เลย
ข้างใส่
แล้วเอ้ย
<laughs> เอาไปใส่ตัวเขียงอ่ะเอาไปใส่ตัวรางอีก
หวยออกเงียบซีรีส์เหรอ
มิสซิลี
ดาวตื่นเต้น
กันจังวะเนี่ย เออว่ากันมันแล้วกระจอก
จะถูกรางวัลจะก็รู้เหรอเออเดี๋ยวไปตรวจรางวัลกันถูกก็ไปบอก
เข้าใจจ้า
เวลา เวลา หวยท่านออกแล้วว่ากันเป็นนกกระจอกมันพอหวยออกแล้วมันฟันนกกระจาบ
ข้าช่วยไม่ได้ข้าโดนรางวัลที่สอง แพ้วจะโกรธนะข้าเลี้ยงเอ็มร้อยคนละขวดอย่าหาว่าข้านะ
แล้วก็ บันไดไม่เรียก
แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันชุดสองครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์
นาดา
กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ
นาดาจะโกรธนะเลี้ยงเอ็มร้อยสอง
ช่องยุทธมิตรแนวอยากได้ครับผม